ตรงนี้คือหอประชุมนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันว่าหอประชุมที่นี่เป็นแบบไหนกัน หอประชุมที่เป็นมรดกของประเทศจากกรมศิลปากรนะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะทุบทิ้งได้นะ ถ้าไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งก็คงไม่มีใครอนุญาตเหมือนกันนะครับ บางครั้งเราก็นอกจากวิ่งรอบโรงเรียนแล้วก็จะมาวิ่งรอบพระลูกก็ ตอนสมัยเราเอนทรานซ์ติดแล้วก็มาบนกับ รัชกาลที่ 6 ว่าถ้าสามารถเอนทรานซ์ติดได้เราก็จะมาวิ่งที่นี่100 รอบนะครับ ถือว่าสมัยก่อนนี้เขายังไม่เคร่งเขาสามารถให้เด็กนักเรียนเก่ากลับเข้ามาได้ เราก็เข้ามาวิ่งตอนที่เรียนอยู่ที่เกษตร แล้วก็วิ่งครบ100 รอบได้วิ่งมาละ2 รอบ 3 รอบบ้าง 5 รอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้คืออนุสาวรีย์รัชเกล้ารัชกาลที่ 6 ครับ เป็นอนุสาวรีย์ที่ทุกคนเคารพมากนะครับ เวลามาขอพรหรืออะไรเราก็จะมาขอพรกันตรงนี้ กราบเท้าท่านเสด็จพ่อรัชกาลที่ 6 ที่เคารพข้าพเจ้านายอานันต์วิทยาวินิมากราบไหว้ขอพร ขอให้ท่านช่วยดลบันดาลให้คุ้มครองข้าพเจ้าให้ประสบความสำเร็จ มีสิ่งดีๆขอให้สมองข้าพเจ้าสามารถคิดอะไรก็สมหวังคิดอะไรก็เป็นไปตามที่ ตั้งเป้าหมายไว้ ขอให้ดลบันดาลให้ข้าพเจ้าประสบความสุขเจริญและขอให้ลูกชายของข้าพเจ้าเด็กชายณัฐกรเป็นสุขวิทยาวินิตถึงแม้จะไม่สามารถเข้ามาเรียนในโรงเรียนวชิราวุธนี้ได้เนื่องจากมีโรคประจำตัว แต่ขออำนาจของพระองค์ช่วยดลบันดาลให้เขาหายป่วยจาก โรคฮีโมฟิเลียที่เป็นอยู่ด้วยเถิด นี่คือโอวาทของในหลวงรัชกาลที่ 6 นะครับ เจ้าเหล่านี้ข้าถือเหมือนลูกของข้า ส่วนตัวเจ้า เจ้าก็ต้องรู้สึกว่าข้าเป็นพ่อเจ้า ธรรมดาพ่อกับลูก พ่อย่อมอยากให้ลูกดีเสมอ ถ้าลูกประพฤติตัวดีสมใจพ่อ พ่อก็มีใจยินดี ถ้าลูกเหลวไหลประพฤติแต่ความเสื่อมเสีย พ่อก็โสมนัส ลูกคนใดที่ประพฤติตนทราม เลวทรามต่ำช้า เป็นเหตุให้พ่อได้ความโสมนัส ลูกคนนั้นเป็นลูกเนรคุณพ่อ มันขึ้นไปดูหอประชุมกัน เป็นหอประชุมที่ศักดิ์สิทธิ์มาก มีการสวดมนต์กันทุกเช้านะครับ เด็กวชิราวุธทุกคนจะต้องมาที่หอประชุมนี้ และสวดมนต์ทุกเช้าทำให้หอประชุมนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์ขลังนะครับ ใครสอบได้ที่หนึ่งในแต่ละวิชาเขาก็จะเดินขึ้นมาตรงนี้ มาต่อคิวตรงนี้นะครับ เราก็จะเดินบริเวณนี้ เดินเข้ามา โดยมีนักเรียนวชิราวุธนั่งอยู่ซ้ายขวา ทำการปรบมือให้นะครับ เพื่อที่เราจะ มอบใบคะแนนนะฮะว่า ชั้นนี้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ห้อง1มีใครได้คะแนนเท่าไหร่บ้างให้กับผู้บังคับการตรงนี้นะครับเป็นพิธีการที่ ขลังมากเป็นพิธีการที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับนักเรียนโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยแห่งนี้บ้าง ด้านบนนะฮะก็จะมีรูปของในหลวงรัชกาลที่ น่าจะเป็นรัชกาลที่10รัชกาลที่9และรัชกาลที่6นะครับแล้วก็มีรัชกาลที่7ด้วย ด้านบนส่วนใหญ่ก็จะเป็น วงหัสดนตรีหรือว่าวงดนตรีคลาสสิกนะฮะที่มีพวกไวโอลินอยู่ด้านบนเวลาเขามีงานดนตรีคลาสสิกก็จะเล่นเพลงอยู่ด้านบน ตอนนี้เราก็จะนั่ง บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมากๆเลย นี่ถือว่าเป็นหอประชุมที่ขลังมากนะใคร มีความรู้สึกว่า อยากได้บรรยากาศขลังๆนี่ต้องมาที่นี่เลยครับสวยงามมากๆ